สบายดีพี่น้องสบายดีซีที่หักแพงกันเบิดสุขูสุโกน สบายดีสุมองและสุบอลพี่น้องเนาะสักท้ายสบายดียามสวยๆพี่น้องเอ้ย <coughs> พบพ่อกันกับซ่องพ่อน้องมินิคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อ ฝนบ่มาพี่น้องเอ้ย ฝนบ่มาเห็ดฝนเทียมเคยหล่าเพิ่นว่า เอาแบบฝนเทียมเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่งมันสายยางคือจะพับ ฝนบ่มาพี่น้องเอ้ยเฮ็ดยังไง ฝนไปตกทางอื่นพอ ทางบ้านเฮาบ่มีฟ้าบ่มีฝน ก็เลยจัดฝนเทียมซะเลย เพิ่นได้จักคนบ่มาดำซอยมื้อนี้หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าคนเฮือนเจ้าของนำพี่น้องเอ้ยประมาณหกเจ็ดคนนี่แหละ ดำซอยพี่น้องเอ้ย นายก็ยังหลายให้เติบได้รวมทั้งตะกร้าก็สิบป่ายอยู่ได้ อยู่นี่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม อยู่นี่สิบสามสิบสี่ให้ผู้ใดพี่น้องเนี่ย คันน้ำท่านเนี่ยมีโอกาสแล้วรอบเสาอยู่ประจักอยู่นี่นะ น้ำพัดบัวจากท่านแล้วพี่น้องเอ้ย เงาเงาเงา เดี๋ยว น้ำไหลลงไปพ่อเขาจะสีคาดช่อยเคยละพี่น้องเอ้ยเนาะ มาสวยแน่พี่น้องเอ้ยมาเนี่ย เอาหากะให้ควายกินผัดว่าแค้น ดีแต่ควายบ่ตายพี่น้องเอ้ย
ว่านี่เจ้าอยากตายอ่ะเว้ย
สวัสดีค่ะ
จ้าเขาเจ้าก็จะสิพ่อหรือบ่
เป็นอะไร
บ่หมายถึงว่าโลกไหวใช่ไหม
อ๋อทางหน้าตาเนี่ยยังไง อ๋อเงาเงาพี่น้องเอ้ยจีโน่ ยามดำหน้าล้างสุฟ้านาสู่ขี้ดินพี่น้องเอ้ยเนาะล้าง ล้างสุฟ้านาสู่ขี้ตม จวดจัดจวดจัด ตะกี้ว่าสีดำแล้วเคยลาบ่บ่ดำก็อย่าลงว่าซั่น เฮาคุ้มเครื่อง รถ ไถคุ้มเครื่องน้ำว่าซั่น ซอยเพิ่นคุ้มเครื่องพี่น้องเอ้ย มึงน้ำมึงในมันพอให้ได้เฮาก็สิขาดไปนำ แล้วไปนำพี่น้องเนาะ เบิ่งให้น้ำทั่วซะก่อน น้ำ ก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องเนาะเพื่อสิได้ให้หนึ่ง น้ำก็บ่คือเฮา อ่าดูดมาตรงเลยเด้ถ้าเฮาดูดมาตรงเลยนะมันก็สิไวแน่พี่น้องเนาะ แหม โอ้โหโอ้โห โอ้ยน้ำพี่น้องเอ้ยเหยียบน้ำ ของข้าเจ้ากำลังดำพี่น้องเนาะโอ้เละเอาแน่เลยได้เนี่ยยังโบราณไปได้ข้าเจ้ากันเนาะ เออ มาสวยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ว่าสิมาตั้งแต่เจ็ดโมงพุ่นแหละ พัด เอายายยายายหากายงัว ขึ้นมาฮอด หมองของหมูเลี้ยวขึ้นหลังเพราะว่า แค้นตาเหลือกตาส้นเลยพี่น้องเอ้ย แล่นไป เฮ็ดให้อันแนวอัน หางกากลงแต่คอควายอีกเป็นชั่วโมง ก็เลยได้มาสวยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เอา ยาวยาวพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องเอ้ย มาก็ถือกล้องเลาะเราได้พี่น้องเนาะ บ่ได้ว่าไล่ใหญ่ห้าง เป้งให้ละสองทางสองทางพี่น้องเอ้ยยังไหลบ่ทัน งามแท้ๆข้างหน้าเขาเจ้ามาแล้วนะฝุ่นเขาเจ้าลายพี่น้องเอ้ยนี่ เดี๋ยวเบิ่งให้คือบ่ใหญ่แต่ว่าบ่แล้วเขานะป๊อดโธ่สุดยอดเด้อนี่นะ ฝุ่นลาย เขาก็งาม ดำแล้วแล้วป้าหน้าเจ้านะ
แล้วแล้ว
เออ
สบายดีพี่น้อง
บายดี น้องดำลงมาจากมือ
ดีค่ะแม่
เออ ขึ้นไปเป็นเด็กเวียงอีกล่ะ โอ้ น้องดำลงมาบ่เห็นหัวหน้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยมือนะ มือเพิ่นไปสวรรค์นั่น หาบ่สินเพิ่นน่ะก็บ่เห็นกันดอก มีแต่โทรหากันซื่อๆกับเฮานะ เฮาบ่เห็นเพิ่นพี่น้องเอ้ยได้ยินแต่ สาวลาว่าใหญ่กว่าเก่าว่าซั่น ถอดกว่าเก่าเด้อว่าซั่น
มาสองสามมื้อถึงมา
เออ
มาไทยหน้ามาอยู่ด้านหน้ากับโอ้
เออมาไถหูดให้
โอ้ลงมาย่างลงมาบ่ดำหน้า
<laughs> อ๋อเพิ่นก็ฟ้าวขึ้นรถแม่นบ่ ลงมาผู้เดียวนะ
เดียว
โอ้
ขึ้นเลยขึ้นผู้เดียว
อืม บ่ธรรมดาพี่น้องน้องดำเนี่ย เฮาเกิดมาสามสิบสอง สามสิบสามปียังบ่เคยเห็นเวียง น้องดำน้อยๆฮะกระสิบปลายปี <laughs> เห็นหมดแหละ กรุงเทพเธอไปแล้วบ่ปะ
โอ้
ยังเนาะ แล้วก็ไปแต่แถวลาวเนาะ เห็นฮอดเวียงพี่น้องเอ้ยน้องดำน้อยๆเนี่ยโอ้แน่นอนขนาด เฮาผู้เกิดมาสามสิบปลายปีเลยยังบ่เห็นหยังอยู่เนี่ย อืมเคยละ
เฮ็ดอยู่นั่นน่ะบ้านตัวเองนั่นแหละ
ไปเฮ็ดงานนะ เออพี่น้องเจ้าของบ่ปะ
อ่อน ตะโขนดิ
ลูกแล้วบ่
ตะโขน
เออเราเราไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ่น
ตั้งห้างพุทธ
อืมเราไปเฮ็ดงานนำเขา
ไปเฮ็ดงานเขา
อ่า
มันอะไรอยู่บ้านตัวเองยังวะ
แม่นละ อยู่น้ำเอื้อน้ำน้อง ก็ดี อย่างหนึ่งมิแต่บอกหมอให้ตั้งมกตั้งใจอันละ ตัวใด
ลงมาได้
ฮะ
เขาลงมาสองเถื่อสามเถื่อก็บ่ได้ลงมาได้
เออ ตัวใดมันสิเป็นอาชีพตัวใดสิมีความรู้เฮียนเอาสิ
เป็นอะไรเข้มคือบ่อยากลงมาจักมาว่ะ
เออ
ลูกน้องตัวคือบ่อยากลงมาว่ะ ถ้าบอกพี่ได้หาบ่ลงมา
เออลูกพี่ลงมาอยู่หอกบ่มาเนาะเขา
อืม
เออ
สองเถื่อลงมาน่ะ
โอ้
คุณบ้านโพ้นเขาก็ลงมาหากบ่ลงมาเพิ่น
อืม น้องดำเป็นเด็กเวียงจันทน์เลยพี่น้องเอ้ย
นี่ก็บอกพี่เพิ่นว่าไม่เฮ็ดเวียกช่วยพ่อจักก่อนจังมา
อืม
บ่ลงมา
<laughs> โอ้แม่น้องอ้ายครับผมมาซอยอีกเลยพี่น้องเอ้ยสบายดีปะสบายดี
เจอกันอีกแล้ว
ลุยตลอดป่าเฮานี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย
เด้อเด้อ
มีแต่ทีมวัยรุ่นเลยพี่น้องเอ้ยมาเนี่ย เคยล่าว่ารอบ่ไหว คาดไปนำเพิ่นว่า น้ำบ่อยากทันพี่น้องเอ้ย จักคนเนี่ยเบิ่งเด้อน่ะคนดำเนี่ยสองสี่ห้าสองสี่เก้าคนพี่น้องเอ้ย เก้าคนบ่ได้นี่ เก้าคนสิบคนทั้งเช้าเอื้อยเมื่อเช้านี่ ก็ไวไปเลยพี่น้องเนาะจะจวดไปแล้ว คันเฮามีน้ำไว้นะสบายพี่น้องเอ้ยคันแม่นว่า ผ่าฝนเฮา บ่อึดน้ำอึดในนะ ชาวแคทนี่ก็มีคนงานมาดำช่อยบ่เนี่ย หลายคนเติบอยู่เบิ่งน่ะ เฮามีไถแล้วก็คาดรถอันนี้นะโอ้ยรอเสียเวลาน้ำดูดน้ำมันก็บ่แห้งพี่น้องเอ้ย
อยากสิแล้วพี่น้องเอ้ย
นะ จวดจวดพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังได้ก็แล้วแน่นอนมื้อนี้นะ ทำบ่แล้วก็บ่แล้วตกก้าค่ากับค่าตาผู้เด้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่าให้หน้าเนี่ยคือสิปิดเกมได้มื้อนี้ยังสิบไปให้เนี่ย คันยังก็ยังตะกร้ายันแบบว่าก้าค่าแบบเฮาลกออกบ่หมดนั่นนี่พี่น้องเอ้ย คันตัวใดก้าหมดก็คือสิได้ดำ จวดพี่น้องเอ้ย เมื่อก่อนโอ้เฮงนักพี่น้องเอ้ยผู้ดำ ชูไห้ชูคันผู้ฮอดป่าผู้ แล้วก็หน้ามองห้านห้านสีเขียวน่ะก็ดำเป็นทิศกลัวผู้ได้อย่างแล้วพี่น้องเอ้ยหันกะ แล้วก็หน้าแม่น้องเทนทงลุ่มอีก บ่ได้น้อย ดำแล้วแล้วเซยไปแล้วน่ะบ่ได้จ้างนะพี่น้องเอ้ยปานนั้นยังแล้วเซย งึดเจ้าของอยู่ โอเคพี่น้องเนาะเอาไว้สำหรับก่อนเด้อสำหรับคลิปนี้พี่น้องเอ้ย ขาดให้ขาดหน้าซอย เวลาก่อนพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องพกไป สุขสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้สบายดี